วิธีเล่นหวยหุ้นต่างประเทศนะคะ เมื่อเข้ามายังแพลตฟอร์ม แอล เอส เอ็ม เก้าเก้า เราก็กรอก Username Password แล้วกด Login เลือกเวอร์ชันมือถือ กฎกติกาต่างๆ เมื่อทำความเข้าใจแล้วกดตกลงค่ะ เลือกหวย เลือกหาหัวข้อแทงหวยหุ้นต่างประเทศ จะมีเมนูให้เลือก สีส้มคือยังไม่เปิดให้แทง สีเขียวคือหวยที่เปิดให้แทง เลือกเมนูที่จะเล่น มาดูรายละเอียดอัตราการจ่ายก่อนนะคะ แบ่งอัตราการจ่ายเป็นสามเรท อัตราการจ่ายที่หนึ่ง หวยสามตัวส่วนลดร้อยละสามสิบ สามตัวบนจ่ายบาทละห้าร้อยห้าสิบ หวยสองตัวส่วนลดร้อยละยี่สิบห้า สองตัวบน สองตัวล่าง จ่ายบาทละเจ็ดสิบ อัตราจ่ายที่สอง หวยสามตัวส่วนลดร้อยละสิบ สามตัวบนจ่ายบาทละเจ็ดร้อยห้าสิบ สามตัวโต๊ดจ่ายบาทละหนึ่งร้อยยี่สิบ หวยสองตัวส่วนลดร้อยละห้า สองตัวบน สองตัวล่าง จ่ายบาทละเก้าสิบ อัตราการจ่ายที่สาม แบบไม่มีส่วนลด สามตัวบนจ่ายบาทละแปดร้อยห้าสิบ สามตัวโต๊ดจ่ายบาทละหนึ่งร้อยสามสิบ สองตัวบน สองตัวล่าง บาทละเก้าสิบห้า และกติกาต่างๆ สามารถดูเพิ่มเติมได้จากช่องกติกาค่ะ วิธีแทง เลือกอัตราการจ่ายก่อนนะคะ เลือกรูปแบบที่จะแทง เราสามารถใช้เลขเดียวกัน แทงได้มากกว่าหนึ่งรูปแบบ เช่น ตัวอย่างค่ะ สามตัวบน สามตัวโต๊ด ใส่เลขที่เราต้องการจะแทง จะมีรายการแทงขึ้นที่ด้านล่าง เมื่อได้ตามที่เราต้องการ กดใส่ราคาแทง เราสามารถใส่ราคาแทงได้ตามต้องการ จะแยกใส่ทีละตัว หรือใส่ราคาเดียวกันหมดทุกตัวก็ได้ ถ้าแทงหลายตัว เราสามารถดูเลขซ้ำได้จากตรงนี้ค่ะ จะแสดงเลขที่ซ้ำ และถ้าเราต้องการตัดออก ก็กดตัดเลขซ้ำออก หรือต้องการยกเลิกเลขทั้งหมดที่แทงมา ก็กดล้างข้อมูล เมื่อมั่นใจในตัวเลขและราคาที่จะแทงแล้ว กดแทงพนัน และกดโอเค เพื่อยืนยันค่ะ ระบบจะยืนยันการส่งโพย และแสดงรายการแทงให้เราค่ะ ถ้าต้องการแทงเพิ่มก็กดแทงต่อค่ะ ในส่วนของเลขสองตัว จะมีหัวข้อแยกให้เราเล่นเพิ่มได้อีก สิบเก้า ประตู เลขเบิ้ล รูดหน้า รูดหลัง สองตัวต่ำ สองตัวสูง สองตัวคู่ สองตัวคี่ ถ้าจะเล่นก็สามารถเลือกหัวข้อเล่นเพิ่มได้เลยค่ะ เมื่อได้ตามต้องการแล้ว กดใส่ราคาแทง ตรวจสอบตัวเลขและราคา มั่นใจแล้ว กดแทงพนัน เราจะดูโพยทั้งหมดได้ กดที่ดูโพยค่ะ และดูรายละเอียดของแต่ละโพยได้ สามารถยกเลิกโพยได้ภายในเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีหลังจากการส่งโพย โดยการกดคืนโพย และยืนยันการคืนโพย แต่ต้องไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีหลังการส่งโพยนะคะ